คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ ปืน SMG มีเยอะแยะซะเหลือเกิน แต่คุณไม่รู้ว่าปืนกระบอกไหนมันเข้ามือกับคุณบ้าง ทั้งเรื่องแรงดีดและเรื่องระยะ damage วันนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงนี้แล้ว แสงสว่างมาถึงคุณ เพราะวันนี้ผมจะพาคนไปเล่นปืน QQ9 เป็นปืนที่สามารถเล่นได้ทุก patch ทั้งมือใหม่และมือเก่า ก็อยากรู้กันหรือยังว่าปืนนี้มันเล่นดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปกัน ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็กลับมากับผมเหมือนเดิมต้นซานเองครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นปืน QQ9 นั่นเองนะผมเป็นปืนที่ดีตลอดทุก patch นะผมแต่ว่าแค่บาง patch ปืนกระบอกเนี้ยถูกแบบเฟนเน็ตแบบยังไงทุกคนโดนเฟนเน็ตกบอะไรพวกเนี้ยก็คือเราเลยไม่ค่อยเห็น Q9 มันแบบมาเล่นใน patch ก่อนๆนะผมแต่มี patch หนึ่งที่ Q9 บอกเลยว่า meta สุดๆนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการแต่งปืน Q9 นั่นเองนะครับผมก็อยากรู้ของแต่งเลยใช่ไหมล่ะถ้าอยากรู้แล้วผมมีเรื่องหนึ่งจะมาบอกนะครับผมก็คือ ช่วงนี้ ผู้ติดตามที่ดูผมอยู่เนี่ยบางคนการแจ้งเตือนขึ้นบางคนการแจ้งเตือนไม่ขึ้นนะครับผมก็ผมบอกไว้ก่อนเลย ให้กดยกเลิกติดตามก่อนนะครับผมแล้วก็กดติดตามใหม่นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปที่ทั้งหมดนะครับผมการแจ้งเตือนก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มาดูคลิปผมได้ตรงเวลาเป็นคนแรกนะครับผมก็กดไลค์ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ intro มา
ก็ตอนนี้ช่องผมมีการเปิดสมัครสมาชิกนะครับผม ก็ใครที่อยากมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆก็สมัครสมาชิกเพียง 35 บาทต่อเดือนนะครับผม ก็ถ้าใครอยู่กับผมไปนานๆก็สติกเกอร์ที่อยู่หลังชื่อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าหล่อเท่ แล้วก็พอสมัครสมาชิกปุ๊บก็จะได้สติกเกอร์ 4 ตัวแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ ผมอาจจะไปแบก rank ตอนนอก stream บ้างนะครับผมแล้วก็อาจจะมีกลุ่ม Discord กลุ่ม Messenger ทักคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้ ก็ มาสมัครกันเยอะๆนะครับผมมาเป็นครอบครัวต้นซ่ากัน
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะผมนี่เลย skin ที่ผมใช้ก็คือ skin Q9 หมาป่านั่นเองนะผมบอกเลยว่าโคตรหล่อเท่อะทุกคนดู เท่จัดมาดูของแต่งปืนของผมกันเลย อันนี้ผมจะแต่งให้สำหรับทั้งมือใหม่และมือเก่านะผมก็คือใช้ของแต่งเดียวกันได้เลยครับเพราะเป็นปืนที่เล่นง่ายมากๆเลยนะผม Q9 เพราะแรงดีดไม่เยอะเกินไปนะครับผมก็อันแรกผมใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมต่อไปคือตัว RTC Recon Take Long นะครับผมต่อไปคือตัวไม่ติดผานท้ายนะครับผม ต่อไปคือ OWC Laser Tactical นะครับผม ต่อไปคือ 45 Round Extended Mag นะครับผมก็ทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยมือใหม่จะเล่นได้ไงใส่ไม่ติดพานท้ายปืนมันต้องดีดใช่ไหมล่ะก็คือ ทุกคนเข้าใจถูกแล้วถ้าเราไม่ใส่ไม่ติดเราใส่ตัวไม่ติดพันท้ายเนี่ยมันจะดีดใช่ไหมครับแต่ว่าเราแลกเปลี่ยนกับตัว RTC Recon Take Long ซึ่งเป็นตัวที่แบบยาวที่สุดนะครับผมเนี่ยใน3อันเนี้ยทุกคนอันนี้ยาวที่สุดนะครับผมมันก็จะช่วยเพิ่มความแม่นยำเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันแล้วมันจะลดแรงดีดแนวนอนด้วยนะผมถือว่าดีมากเลยนะผมที่เราใส่ไม่ติดพานท้ายไปเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็คือของแต่งเนี่ยเป็นคือของแต่งที่ standard มากเลยนะครับผมเป็นของแต่งพื้นฐานที่ทุกคนเล่นอยู่แล้วนะครับผมแล้วผมมีของแต่งให้ที่อีกเซตหนึ่งนะครับเป็นของแต่งสำหรับสายวิ่งบูนั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวผมหาแป๊บอันนี้ เดี๋ยวทุกคนใส่เป็นตัวนี้ทุกคนเปลี่ยนถ้าแบบเราวิ่งบูแล้วเราคิดว่าคุมปืนได้นะครับผมเราเปลี่ยนจากตัวRTC Recon Take Long นะครับผมเป็นตัว MIP Tactical Barrel นะครับผมตัวนี้ ก็คือถ้าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับสายวิ่งบูไม่เน้นยิงระยะกลางครับผมก็แนะนำให้ใส่เป็นตัวเมื่อกี้นะครับผมเป็นตัวที่สั้นที่สุดเราจะได้ซูมไวขึ้นแบบสู้เขาง่ายๆระยะใกล้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยทุกคนดูความคล่องตัวผมดิ106เลยนะครับผมบอกเลยว่าไวมากพอๆกับ Fennec ได้เลยนะครับผมกึ่งกระบอกเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่านะทุกคนก็ไปกัน เราเข้าไปในเกมกันแล้วนะครับผมได้เป็นโหมด Domination ด่าน Shorthouse นั่นเองนะครับผมมาพอฝั่งเรามีลูกซองนะว่ะเฮ้ยเอาเรื่องมา Q9 Legendary โอเคเจอโซโล่หมดแล้วแต่ฝั่งเรากด2ว่ะ ไม่เป็นไรมาพร้อม จะจัดพร้อมจะจัด เอาระเบิดไปก่อนเผื่อโดนเผื่อมีคนโดน <laughs> เผื่อมีคนโดน ไม่มาว่ะไม่โผล่ฝั่งนี้ปกติฝั่งนี้มันต้องโผล่นี่ไงพูดปุ๊บโผล่ปั๊บแต่โอ้ยกำลังจะอ้อมไปยิงหลังเลยโดนยิงก่อนอะไรครับเนี่ยโอ้ยเขาเก็บปืนเราไปเล่นไหมนะใช่เลยผมว่าใช่ เฮ้ยเมื่อกี้แวบๆข้างบน เฮ้ยนี่ไงตัวนี้ครับผมตาย เอาปืนผมไปเล่นโอ้จบแล้วมาดิเจอเทพเจ้าโอ้ โอ้กำลังพูดว่าเทพเจ้าฮิวเก้าเลยโอ้โหจบแล้วตายเลยมาดิมาดิเฮ้ยบี ตายหนึ่งแป๊บนึง sniper ว่ะเดี๋ยว snipe มี snipe มี อู้ใจเย็นเดี๋ยวอู้ snipe โอ้โหแป๊บ ฮัลโหล ข้ามอุ้ยโอ้โห snipe เขาคมว่ะเขาล็อกรอแล้วผมจะเดินกลางไงเนี่ยซิกแซกหน่อยปุ๊บ ตายหนึ่งโอ้โหมีอีกตัวนึงอ่ะผมยิงไม่ทัน เยอะไปเยอะไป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  B ไป B เร็วไป B ไป B สวยโอเคเพื่อนอยู่นะ เดี๋ยวเราตัดให้เองเพื่อนอุ้ยเพื่อน B ขอ snipe นี่ก่อนแป๊บนึง เจ็บใจกับมันมาดิ sniper เหรอก็มาดิค่ะเฮ้ยทำไมพีวันนายเขาโหดจังวะ โอ้ตกใจเพื่อนโอ้โหสะดุ้งเลย มาทางไหนจะมาทางไหน เฮ้ย snipe แล้วอ่ะเดี๋ยว ฟืบปึ๊บอู้เดี๋ยวตัวนี้มาไงแป๊บนึงปึ๊บอีกรอบตายโอเคโอ้โหเกือบไม่รอดต้นซ่าเกือบไม่รอด ดีนะ Q9 ช่วยไว้ หล่อเท่จังเลย Q9 มาเดมาเดเฮ้ยเอ้ย มันดักรอผมอ่ะมันรู้ว่าผมมาโอ้โห มันได้ยินเสียงเท้าหรือว่ายังไงเนี่ยทำไมเหมือนมันรู้ว่าผมจะมาเลยวะเฮ้ยงง ไม่โผล่ซะด้วยไม่โผล่ซะด้วยฮัลโหล ไม่อยู่เข้าไปไหนหมดเนี่ยทุกคน เฮ้ยเงียบเกิน โอ้เงียบไปเอ้ยเยอะว่ะ ตายหนึ่งแป๊บนึง แป๊บโอ้โหแป๊บไม่ทัน แป๊บไม่ทันโอ้จบแล้วเอาระเบิดสูตรไปก่อน ทุกคนคิดว่าจะมีคนโดนไหม เฮ้ยเปี้ยงสุดยอดเงียบกิ๊บเฮ้ยตายหนึ่ง ผมว่ามีอีกเนี่ยตายสองเอาโห snipe เอาไม่ใช่ ปืนพกโอ้โห ก็คือเฮิน อะไรครับเนี่ยเอาระเบิดสูตรไปนี่ โดนนี่หานะไม่โอ้โหปืนพกมาอีกแล้วจบแล้วโหปืนพก ใจเย็นดิเดี๋ยวมีตัวดักว่ะทุกคน เอาระเบิดไปทานให้มันก่อน โดนไหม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 ไม่โดนว่ะ โอ้ข้างล่างเยอะข้างล่างเยอะกระโดดปุ๊บเอ้ยนี่ไง เอาดี Q9 พิวนะบอกเลยต้นซ่า จับ Q9 อย่างผิวอะ ตายหนึ่ง ก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะผมก็75 ต่อ 44นั่นเองนะทุกคนจะพูด45ซะแล้วเมื่อกี้ มาคิวเลย Q9 อย่างผิวอะทุกคน ผิวจะจัดอะมาพร้อมแล้วพร้อมแล้วไป วิ่ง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  เอาระเบิดไปก่อน ไปผมง้างค่ะนี้ต้องโดนแหละ เอาเฮ้ยโดนจริงว่ะเฮ้ยเอาเรื่องโดนจริงว่ะไม่จากสูตรเตี๋ยวต้นซาละโอ้โห โอ้ยเฮ้ยพี่ภาวนาฝั่งเขาโคตรตึงอะทุกคนเพื่อไปบีหน่อยไปบีหน่อย มีไหมมีตัวไหมโอเคไม่มี อุ้ยตายหนึ่งผมเห็นหลายตัวเมื่อกี้ตายสอง ไม่ใช่มันไม่ใช่สองตัวแน่ผมว่ามีอีกนี่ไงอยู่ข้างบนเอ้ยไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวขึ้นตามเลยอย่างต้องตามอยู่ไหนวะเอ้าไปไหนแล้ววะ เอาหายเฮ้ยปืนพกเปิดแล้วตายหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยแป๊บนึง เอ้างานเข้าหล่นเอาแล้วตายเอ้าไม่โดน โอ้โหเดี๋ยวธนูของใครโอเคของเพื่อน มาดิมาดิมาดิอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยโดดไปไหนเอ้าไม่โดนอะไรวะต้องโดนแล้วแหละลองไม่โดนดูดิแป๊บนึงปล่อยโอ้โหจะปล่อยฝน ขอปล่อยฝนก็ไม่ได้เรื่องไงโอ้โหจะปล่อย cluster strike ปล่อยสวยได้ละ very good โอเคเพื่อนมาฝากเฝ้า B หน่อยนะ มาละเฮ้ยเหมือนจะมีตัวมา A ว่ะมั้ย มาดิมาดิ เฮ้ยเนี่ยไอตัวเดิมเลยฮัลโหลเอ้ามันไปไหนแล้วเฮ้ยหายไปไหนอะ เอ้าโอ้ยผมเห็นละ มันอยู่จากใน UAV มันอยู่ตรงนี้ โอ้โหขนาดผมเห็นก่อนผมยิงมันไม่โดนอะ <laughs> ขนาดผมเห็นมันก่อนนะอะไรอยู่เนี่ยโกงเลย มาดิเมื่อกี้เพื่อนเราจะไปเอาบีเอ้ยจะไปเอาซีบ้านเขาเหรอวะ โอ้โห Predator ทุย Predator Predator คืออะไรวะ Predator มันเก็บหมดเลย โอ้เยอะเยอะเยอะไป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 ละไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอยู่ก็ตายครับรอแหละนางเงียน ตรงนี้แหละ เฮ้ยมันสุสานจะมาแบบวะเฮ้ยเพื่อนตาย มาดิ เอ้ยเอ้ยแบบมันมาหลายทางสะดุ้งเลยโอ้โห มาเยอะจัดอะเฮ้ยบีอย่าเสียโอ้บีเสียวะไม่เป็นไร ตายหนึ่งมาดิมาดิมาดิตายหนึ่งแล้ว โอเคสวยได้อยู่แล้ว3 คนเฮ้ยหลังมาโอ้โหหน้าก็มาหลังก็มีเอายังไงวะเนี่ย โอ้เกิน เอาปืนพกอีกไอตัวนี้หลายรอบแล้วปืนพกตัวเนี้ยตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเมื่อกี้ โอ้โหหลายรอบเลยนะ ตายเอาดิแป๊บแป๊บเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บขอ reload ก่อนไปละเอาเอเออกูจะตายว่ะ ลงปืนแล้ววะ PP9 เหรอวะก็ตาย เฮ้ยแป๊บเยอะว่ะสไลด์ปาด ตายหนึ่งแป๊บมีอีกมันจะวนผมวะมันจะผมวนกลับไม่อยู่นี่ไง ถือคาตานะไปไหนถือคาตานะไปไหน มันวนกับผมอยู่2 คนนะโอ้เปิดวีโทเลยเปิดละโอ้โหขอเปิดวีโทก่อนไม่ได้แล้วไงไอ้ตัวนี้หลายรอบนะยิงผมอะ เปิดวีโทเลยเปิดวีโทเลยมา วีโทเอาแซได้โอ้โหโอ้โหเอาเรื่อยๆโอ้โหเก็บหมดเก็บหมดตรงนี้เก็บหมด เก็บหมดอะบอกเลยเก็บหมด เอาดิเอาดิหมดนะ2 ตัวโอ้โหไม่ทันเฮ้ยได้บอกว่าเมื่อกี้2 ตัว น่าจะได้อยู่บ้างสวยเพื่อนได้บีว่ะได้บี เอาเรื่องตึงว่ะเอาระเบิดไปก่อน บอกเลยต้นซ่ามากับเชิงตึงโอ้โหตายเลยว่ะ Q9 ต้นซ่ามันตึงนะบอกเลย มา มีบีว่ะไป UAV อู้แป๊บแป๊บโอ้โหโดน MX9 ยิงว่ะเฮ้ยเวอร์ MX9 ไปเพื่อนไปฆ่ามันดิ ปึ๊บบอยเพื่อนวางโล่เดี๋ยวเรายิงให้เอ้าไม่ทันก็จบเกมเรียบร้อยนะครับผมก็150ต่อ111นะครับผมบอกเลย Q9 มันเล่นดีจริงทุกคนดีแบบดีมากอ่ะเฮ้ยเอาว่ะอันนี้ลูกซองฝั่งเราใช่ไหมน่าใช่ฝั่งเรา บอกเลยลูกซองนี่ meta ตลอดกาล ขอเฮ้อะเมื่อไหร่จะโดน nerf นะลูกซองเนี่ย <laughs> ไปดูสกอร์แล้ว kill ผมกันได้แต้มเท่าไหร่เนาะผมก็ได้แต้มเป็นทั้งหมด 3,576 นะครับผมใช่ป่าวะ ใช่ 3,576 นะครับผม โคเทฟึบฟับ ไปบวกเท่าไหร่เนาะบวกเท่าไหร่ ผมก็บวกไปทั้งหมด45เนาะตึงเกิน ผมก็ได้ไปทั้งหมด29 kill บอกแล้ว QQ9 มันเล่นดี ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะปืน Q9 เนี่ยมันเป็นปืนที่ดีทุก patch อยู่แล้วนะผมเป็นปืนที่ผมเล่นประจำจริงๆนะทุกคนไม่เชื่อผมให้ดูเนี่ยอ้าวกดผิด ก็คือเนี่ยทุกคนผมใส่ไว้ทั้งหมด2ช่องนะผมช่องไหนวะนี่2ช่องนี้นะผมใช้เป็นตัว lightweight แล้วก็ตัวเพิ่มคะแนนนะผมเพราะบางด่านมันก็แบบไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะผมเลยต้องใส่2เซตมาเนี่ยบอกเลยว่าปืนดีจริงผมไม่เคยถอดออกเลยนะทุกคนจริงๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผมครับบ๊ายบาย ฟิล